สวัสดีครับ วันนี้ผมจะรีวิว ID 1 ดาวน้ำเงินนะครับ มาดูไอเทมครับ ของแต่งตัวยังเหลือเพียบนะครับอย่างละ26 วันครับ หมวกเบลเล่มี56 วันนะครับ ไอเทมก็จะมี Special Package ครับ1แพ็คนะครับ ที่มันจะมีพวกคูณ2 double up อะไรพวกนี้นะครับ อย่าง30 วันครับ แล้วก็ gift box นะครับ gift set พวกสงกรานต์นะครับ แล้วก็สับไว84 วันนะครับ กันทีม 4 วัน มี M เงินกี่กระบอกเอ่ย มี M เงิน2กระบอกครับ รู้สึกว่าตัวนี้จะบวก10เยอะนะครับ ก็จะมี M เงินบวก4 1กระบอก วาฮอได้ K 74 แล้วก็คิตตี้ PSG นะครับ นี่ครับปืนใหม่ครับ นี่ครับ M4 มัด0ลายใหม่ครับ AK จะกิจกรรมนะครับ นี่ครับอากุมาดากุนอฟครับ แล้วก็รถ M4 7 ปีป่าวะไม่แน่ใจ ลืม แล้วก็นี่ครับ แซดดำนะครับ <coughs> บวก10อีวิ่ง AK นะครับบวก4โปร PG บวก10
อะไร
PG1 A1 นะครับบวก2โปร M4 บวก4นะครับ
ไม่นะ
<coughs> คิตตี้ SV98 นะครับ ยูนิคอร์น M4 ครับ แล้วก็ดากุนอฟบวก 10D เอาเฮียไม่ใช่นี่หว่าดากุนอฟบวก10ธรรมดานะครับ
ไปแล้ว
M4 มาสู่สีดำครับ จากงานนะครับ แล้วก็นี่ครับปืนอะไรไม่รู้ บวก9ครับ เฟรมอะไร M14 อะไรเนี่ย นี่ครับทีเด็ดครับ อันนี้หายากครับ <coughs> คอบบ้า PG บวก10ครับ
เดี๋ยวรอพ่อก่อน
UC นะครับบวก9แล้วก็ M4 บวก10 PG บวก10นะครับ
โอ้โหแล้วมันจะโดนปั้งไปเลย
นี่ครับพกงูนะครับ หายากครับ ถือว่าหายาก
มันทำภาษาอะไร
สนใจติดต่อมาทางเฟซผมได้ครับ